สวัสดีครับ Monzyshop สอง ดอท คอม นะฮะ จะมารีวิวในส่วนของกล้องนาฬิกาข้อมือนะฮะ ชื่อรุ่น ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับ จะเป็นรุ่นที่ความคมชัดระดับ Full เอช ดี นะฮะ เป็นกล้องบันทึกวิดีโอนะครับ ภาพพร้อมเสียงเลยนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ไม่กันน้ำนะฮะ ไม่แนะนำให้โดนน้ำนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีส่วนของหน้าเลนส์นะครับ จะอยู่ตรงด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ในส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะฮะ จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ซูมใกล้ๆนะ นี่นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะโฟกัสยากนิดนึงนะฮะ เนี่ยเป็นรูเล็กๆเนี่ยฮะ ซึ่งเนียนมากนะฮะ มองไม่ออกแน่นอนนะฮะ และตัวนาฬิกาก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกันในส่วนของสายชาร์จนะครับ มีสายชาร์จมาให้นะฮะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะฮะ เวลาการชาร์จนะฮะ เราแค่หมุนตรงนี้ออกนะครับ หมุนตรงด้านข้างนี้ออกนะครับ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ ยู เอส บี นะฮะ นี่นะฮะ แล้วเสียบไปที่ ยู เอส บี คอมนะฮะ ให้แนะนำใช้กับคอมประมาณ สอง ชั่วโมงก็เต็มนะครับ ห้ามห้ามชาร์จเสียบค้างไว้นานนะฮะ แบตจะเสียนะครับ แล้วตัวนี้นะฮะ จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะ ด้านหลังนะครับ เราทำการหมุนออกนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะเจอส่วนของแบตเตอรี่ของเขานะครับ ซึ่งเราสามารถแกะออกได้นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถเปิดออกนี้ ก็จะเจอช่องใส่ memory card นะครับ ให้ทำการสไลด์ขึ้นออกมานะฮะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ ซูมไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการใส่ memory card เข้าไปนะฮะ เราใช้เป็น micro เอส ดี card เล็กๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็วางนอนไปอย่างนี้นะฮะ วางนอนไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็พับลงมานะฮะ วางนอนอย่างนี้ แล้วเราก็สไลด์ลง มันก็จะล็อกแบบนี้นะครับ มันก็เป็นการเซตในส่วนของใส่ memory card นะฮะ ในส่วนของการใส่ในส่วนของแบตเตอรี่เข้าไปนะฮะ ก็จะมีเขี้ยวตรงแบบนี้นะฮะ ยัดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ตรงๆ แล้วกดลง มันจะลังแปะพอดีนะฮะ เนี่ยมันจะลัง มันจะล็อกพอดีแปะแบบนี้เลยนะฮะ แล้วทำการปิดนะฮะ ปิดแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการปิดตรงนี้เข้าไปนะฮะ หมุนปิดเข้าไปนะฮะ นี่นะครับ ง่ายมาก เรียบร้อย ต่อไปมาดูการใช้งานกันนะฮะ ก็การใส่นะฮะ ปุ่มจะมีอยู่แค่ปุ่มเดียวในการใช้งานปุ่มบนนี้นะครับ กดเปิดแล้วก็กด record แล้วก็หยุด record แค่นั้นนะฮะ แล้วก็ผมจะลองใส่ให้ดูนะฮะ สวยงามมากนะครับ เป็นสายยางนะครับ เนียนมากนะครับ จะเดินถ่ายให้ดูด้วยนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป นะฮะเราใช้ไปแบบนี้เลย มาดูในส่วนของการใช้งานนะครับ ในการใช้งานเรากดค้างตรงนี้นะครับปุ่มบนนะฮะ ไฟจะติดขึ้นมานะครับเนี่ยไฟสีน้ำเงินนะเห็นไหมฮะ ไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมานะฮะ อยู่ตรงมุมขวาล่างเนี่ยครับไฟสีน้ำเงิน ถ้าเกิดเราจะเริ่มบันทึกนะฮะเรากดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไฟนี้มันจะกระพริบระดับไปนะครับ กระพริบระดับไปฮะตอนนี้ได้เริ่ม record แล้วนะครับ เราก็เดินถ่ายหน้าเลนส์อยู่นี้ฮะเวลาเราถ่ายเราพลิกมืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะกลายเป็นเลนส์หัวตั้งนะฮะ ถูกด้านนะครับ เราก็เดินถ่ายได้เลย แบบนี้นะฮะใช้งานง่ายมากนะจะหยุดบันทึกนะฮะ จะหยุดบันทึกเรากดอีกทีหนึ่งนะครับกดปุ่มด้านบนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไฟจะติดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วกดค้างนะฮะ ปิดนะครับ แค่นี้ครับ เราก็สามารถเสียบ ภาพดูในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการดูภาพกันครับ ต่อมาไปดูวิธีการดูภาพนะครับ เราแค่ถอด ตัวนี้ออกมานะครับ เราถอดออกมานะฮะ แล้วก็สไลด์นี้ออกมานะครับ ใช้ลงนะฮะ ถ้าเกิดเรามี เอ่อ ยู เอส บี ก็ใช้เป็น ยู เอส บี card reader นะฮะ แต่นี้ผมใช้เป็น เรียกว่า โอ ที จี นะฮะ เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ก็เสียบเข้ามาเราจะสามารถดูในมือถือได้เลย นะครับ เราก็มาเสียบที่มือถือของเรานะฮะ นะฮะ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็เอาไปใส่เข้ามา กดตรงนี้ฮะ แล้วก็กดที่วิดีโอ จะเจอไฟล์วิดีโอแบบนี้นะฮะ ให้ทำการกด edit นะฮะ แล้วกดนี้แล้วกด save นะฮะ กดแชร์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเรานะครับ หลังจากเราโหลดเสร็จนะฮะ ไฟล์จะมาอยู่นะฮะ กด กดที่ดาวน์โหลดวิดีโอตรงนี้นะ ตรงนี้นะ save วิดีโอ นะครับ หลังจาก save เสร็จแล้วนะฮะ ตัววิดีโอจะมาอยู่ที่ ตัวมือถือเรานะครับ ในส่วนหน้าวิดีโอตรงนี้นะครับ นี่เป็นภาพจริงในมือถือนะฮะ เปิดเพลงให้ดูนะ คมชัดมากนะครับ นี่เดินถ่ายภาพจริงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไว้ให้ถ่ายคลิปนะฮะ ภาพเป็น Full เอช ดี เลยนะครับผม คมชัดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูท้ายคลิปด้วยครับผม ถ้าสนใจตัวกล้อง ดับเบิลยู แปดร้อย นะฮะ สามารถสั่งซื้อของได้ที่ monzyshop dot com ได้เลยนะครับผม หรือ ไลน์ at sign monzyshop ครับผม ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ